สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์เนส2568 ละก็ วันนี้ก็เวลาประมาณ 7:45 นาทีนะมาอัปเดตตลาดกัน ก็เริ่มต้นกันที่ SET Index นะเมื่อวาน SET Index เนี่ยก็ไหลลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8% ที่บริเวณ 1,242 โดยประมาณนั้นเองนะ แต่เขา rebound มาปิดที่บริเวณ 1,245.61 จุดนั่นเอง ซึ่งกรอบการเล่นของเซ็ตตอนนี้ก็คือแถวบริเวณ 1,240 จนถึงประมาณ 1,270 โดยประมาณนั่นเอง หากเขายังยืนเหนือบริเวณ 1,240 ได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,270 ได้ แต่หากบริเวณ 1,240 เขารับไม่อยู่เนี่ย ก็มีโอกาสไหลลงไปทดสอบแถวๆ 1,220 จนถึง 1,200 ได้นะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ เมื่อวานมูลค่าการซื้อขายเมื่อแยกตามกลุ่มนักลงทุนแล้วเนี่ย ก็จะเป็นว่าสถาบันในประเทศเนี่ยเมื่อวานก็คือซื้อไป 1,361 ล้าน ส่วนพอร์ตโบรกเกอร์เมื่อวานขายไป 359 ล้าน นักลงทุนต่างประเทศขายมา 2,820 ล้าน ส่วนนักลงทุนในประเทศซื้อไปประมาณ 1,800 ล้านนะครับ ซึ่งตัวที่กดดันดัชนีก็คือเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยนะ นั่นก็คือ Gulf Energy นั่นเองนะ ตามที่อัปเดตไปเมื่อวานว่าบริเวณ 56.25 คือ จุด stop loss นั่นเองนะ พอเขาหลุดเขาก็เลยทำจุดต่ำใหม่ ดังนั้นขอตีฟิโบนัชชีใหม่นะครับ ตอนอันนี้ก็คือกราฟของ Gulf Energy นะเขาก็หลุดบริเวณ 51.50 ลงมานะ ตอนนี้ กราฟ Gulf Energy เนี่ยเขามีโอกาสลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8% แถวๆบริเวณ 49 บาทนั่นเองนะ คือแต่เขาจะ สามารถ rebound ได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ 51.50 ได้นั่นเองนะ คือถ้ายืน 51.50 ได้เขามีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบ 53 บาทได้นั่นเอง แต่หากบริเวณ 51.50 เขายังยืนไม่ได้ เขาก็มีโอกาสไหลย้อนลงมาแถวแถว 49 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาที่เป็นตัวกดดัชนีอีกตัวก็คือ NAD Advance นั่นเองนะ NAD Advance เมื่อวานก็คือหลุดเส้น Fibo 161.8% ด้วยก็คือบริเวณ 287 เนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยมีโอกาสลงมาทดสอบเส้น ถัดไปก็คือแถวๆบริเวณ 280 โดยประมาณนั่นเองนะ ตอนนี้กรอบของ NAD Advance ก็คือแถวบริเวณ 280 จนถึง 290 โดยประมาณนั่นเอง และหากบริเวณ 280 รับไม่อยู่เนี่ยก็ควรจะ stop loss นะ เพราะเขามีโอกาสไหลย้อนลงไปทดสอบแถว 270 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวถัดมาก็คือนาอินนั่นเองนะนาอินก็คืออินทัชนั่นเอง ก็ตามที่คุยกันเมื่อวานว่าบริเวณ 92.5 เนี่ยก็คือถ้าเขายังยืนไม่ได้มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 90 บาท และบริเวณ 90 เขาก็ยังรับไม่อยู่ เขาก็เลยไหลย้อนลงมาแถว 85.75 ก็รับไม่อยู่ ดังนั้นเขาอาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ 81.50 นั่นเองนะ หากเขายังยืนบริเวณ 81.50 ได้ก็มีโอกาส rebound ได้ แต่หากบริเวณ 81.50 ยืนไม่ได้ก็อาจจะไหลลงไปทดสอบแถวบริเวณ 78 โดยประมาณนั่นเองนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ แต่หากเขายืนบริเวณ 81.50 ได้ก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแถว 85.25 ได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นBTC USDT นะ BTC USDT เนี่ยเขาเมื่อวานก็มีขึ้นมาทดสอบเส้น ที่บริเวณ 98,475 นะ ตามที่คุยกันไว้ก็คือบริเวณ 98,745 หากเขายืนได้ก็มีโอกาสลุ้น rebound ต่อได้นะ แต่หากเขายังยืนไม่ได้เขาก็มีโอกาสไหลย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 95,800 อยู่ดีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แล้วถัดมานี้คือเป็นราคาทองคำของโคเมกนะ ทองคำโคเมกตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปอย่างเมื่อวานเนี่ยก็คือเขาติดแนวต้านบริเวณ 2,958 จุดนั่นเอง หากเขายังไม่สามารถยืนเหนือ 2,958 ได้ ก็มีโอกาสไหลย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 2,900 อีกรอบได้นั่นเองนะ แต่หากเขาสามารถยืนบริเวณ 2,958 ได้ ก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 3,020 จุดโดยประมาณนั้นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ บ๊ายบาย